พวกตาเลียดตาอะไรเขาไปดูเนาะอยู่บ้านอาจารย์ครูพ่ออาจารย์เอาปู่อาจารย์ศรีวงศ์นะครู นี่ตรงใกล้ๆปั๊มน้ำมันเนี่ยนะ
ครับ
ครูครูไอ้ครู
นะ
อ่า ตาอาจารย์ศรีพงศ์นะครูเกิดโคยแล้วรอนะเกิดอายุอยู่นะครูจำ
ก็ได้แค่ไหนเอากระดาษ
เมื่อจำ
มันแดดร้อน
จังเลย
กะเดากะเดา
ตัดหลัง
ไอ้นี่เขามาขึ้นเนี่ย
กะเดา
แข่งทั้งไง ก็ไปอุ้มไก่ไก่ดูเนาะชาวบ้านเขามาดูไม่เคยเห็นคนสมัยก่อนไม่เคยเห็น
ค่ะ
แต่งชุดขาวพระธุดงค์เดินมาแกอุ้มไก่มาแต่ว่าไปเห็นแก
แต่งชุดขาวองค์
ถือว่าเป็นคนในเมืองนะบ้านเจ๊กเราคนในเมืองก็ไปขู่เอาไก่หลวงปู่หลวงปู่นะไอ้ยิงหม้อเอออ้อยเต้ยิงมันอ้อยเต้มันแต่ว่าแกแกก็นั่งอยู่ใกล้เสาเนี่ยแต่ว่าแกก็จับหลวงปู่สวงเนี่ยเอาหัวโขกกับเสาเนี่ย
ค่ะ
เออ ครับ
อ่าหัวโขกกับเสาแต่
อ๋อ
อืม
ว่านะ นี่ตาเลียดแกก็กำลังได้เมียใหม่ๆพลก็เยยอันนั้นนะ อ่าได้เมียใหม่ๆแกสงสาร
ค่ะ
อ่าสงสารว่าเห็นคนแปลกหน้ามา
เออ
ก็เลยพาไปบ้าน ไปบ้านหลวงปู่มีชุดเดียวตัวดีมีเจ๊กอังอยู่นั่นแหละเขาก็ให้ชุดขาวมานั่นด้วย อ่า ตาเลียดพาไปบ้าน เสร็จก็แกก็จะเอาชุดขาวนี่ไปย้อมย้อมมะเกลือมา
ค่ะมะเกลือไม่รู้ให้ดำ
เกลือ ทำให้เป็นสีดำอ่าทำให้ดำ
ให้สีดำมะเกลือใช่รู้จัก
ครับย้อมมะเกลือนะแกนุ่ง
ใช่
สงสารจากที่ตาวักเอาหัวโค
ไปตี เออตีกับเสาเออ
โขกเสาครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้พอ แกก็ไปอยู่บ้านเอตะเลียดพอไปบ้านตะเลียดตะเลียดก็พาออกมาทางทิศตะวันออกหมกขังเกิดนะมามา มาทุ่งนามาทุ่งนาแกก็พอไอ้นี้มันย้อมมะเกลือมันต้องมาเหยียบกับโคลนทำให้มันดำนะ
อืม ค่ะ มันดำใช่ใช่มะเกลือเนี่ย
ครับทำให้มันดำ ครับเพราะพอแกย้อมเสร็จแกก็ตากเสร็จตาเลียดแกก็เอาแหไปด้วย แกก็ไปนั่งอยู่แกจะไปทอดแหเนาะ
อืม
นั่งแกก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะปลามันก็ขึ้นไตรแบบเละนะอืมปลามันขึ้นทุกตาเลียดแกก็ทอดแหไป พอทอดปั๊บแกก็ หลวงปู่ก็นั่งดูนะอ่าตาก็นั่งดูเพราะว่าแก เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วย้อมมานั่นแหละตากเอาไว้ละอืมจากชุดเขาเป็นชุดดำของไอ้ตาเจ๊กนั่นแกให้นะหลังจากที่โดนโคก
อืม
โคกเสา
อืม อือ
ครับ
หกเสา
ทีนี้พอปลายเนี่ยแกมุดไปน้ำมันลึกอาจจะเราเสร็จแล้วไม่เจอนะตึงอ่ะเท่านั้นตึงกันก็สระมันนี่
เพียงนี้เพื่อนฮาลกระเบียดเปียผมก็อยู่ด้วย
อ่า อ่า ครับ อ่า
ผมนี่แหละตาม
พอมันลึก
อยู่ได้
มันลึกมากแกก็มุดไปมัน มันโผล่ขึ้นมามุดสองครั้งก็หนาวเนาะแกก็มามวนบุรีนั่ง มันหนาว
มันหนาว
ตะเลียดแกหนาวนะแกมุดน้ำลึก
แกหนาว อ่า
หลวงปู่มา ยิงมุดเองหลวงปู่ก็โดดลงไปปั๊บ ไปเป็นห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทียังไม่ขึ้นอ๋อตาเลียดแกก็ว่าโอ้หลวงปู่เดี๋ยวคงไปติดแห
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแน่นอนแหละ
อืมจมน้ำแล้ว
เออตายแล้ว
จมน้ำตายเนี่ย
จมน้ำจมน้ำตาย
แกก็ว่าแกกลัวนะแกกลัวว่าพาไอ้
พระคนมาตายเออ
หลวงปู่นี่มาฆ่ามาฆ่าทิ้งนะ
มาฆ่า
เออ
มาเพื่อฆ่าทิ้งจมน้ำแกก็เลยมุดลงไปดูในน้ำปรากฏว่า
ก็ลงไปดู มุดลงไปดูอีก
มันเป็นโพรงอยู่หลวงปู่นั่งแค่กวักมือเรียกหลวงปู่กวักมือตะเลียดนะ มานั่ง มาเป็นโพรงกับปล้องเนาะแกนั่งอยู่
นั่งอยู่ในน้ำ
เออ
อ่านั่ง
เลย
แต่ก่อนแต่ก่อนแก
อยู่ครับเฮียนั่งเป็นโพรงอยู่
เป็นลูกแก้วเป็น
โอ้
อ่าเป็นโพรงอยู่
ผงแก้วแก้ว
อ่าหลวงปู่
โอ้
ครอบอ่ะ
อ่า
แก้วครอบ
แกเล่าให้ฟังอ่ะ
เขาเหมือน
อ๋อ
บอเออ
เหมือนระเบิดไปอยู่ในน้ำนั่นแหละแกก็นั่ง
แกตกใจ
ครับ
แกตกใจแกก็โผล่มา
อืม
นี่ก็
อู้เราไอ้ไม่ใช่คือตายเราเองไม่ใช่ยังไงแต่ผมจะกระโดดไปดูก็ไม่ได้น้ำมันลึกตอนนั้นเป็นเด็กขนาดนี้ใช่
เออน้ำมันละ
เออ
ป่ะ
เออ
อืม
แต่เลียดบอกตกใจ
อืม
โอ้ตาระบาเลย
งอกไป
หลอก
อืม
กลัวหลวงปู่สวงตายไง
เออ
ไอ้
เออ
ใช่
ที่แกมาที่บ้านหลวงปู่เพราะอะไร แกไปผูกเสี่ยวกันมาแล้ว ทีนี้เขามาเอาเมียไงแต่เลียดมาเอาเมีย แกก็ตามมาเนี่ยเออเนี่ย
อืม อ๋อ
โอ้เนาะเก่งโน่
ไปเกลอกันผูก
อืม
ทีนี้ก็
ผูกผูกผิดก็บอกกูไป
อ่าเป็นว่า
เก่งโน่คุณภู
ก่อนแล้ว
อ่าเป็นว่าก็
อืม
เออ
มองตึกโอ้มองให้ตะเลียดก็มองตึกนะแกก็จับแล้วก็น้ำก็ก็ถอยออก
สมัยก่อน เออ
อ๋อ
ไม่ได้เพราะอยู่ในนั้นนะ
อ๋อ มาอยู่
ไม่ได้
แต่ท่าน
ท่านก็นั่งอยู่
นั่งอยู่ในนั่น
นั่งครอบแก้ว
เออตาเลียดก็เข้าไปนั่ง
อ๋อ ครอบ
เป็นครอบ
อยู่ในนั้น
แก้วครอบแก้ว
แก้ว
มัน
โอ้เห็นไหม
แก้วครอบแก้วแสงมัน
มันมัน
เออ
มัน
รัศมี
บรรยากาศ
ก็คือในลักษณะครอบแก้วคือมันเป็นการระเบิดน้ำเป็นถ้ำ
เขาแสดงให้เห็นเนาะ
เป็นถ้ำนะ
อ๋อเป็นถ้
แกก็ตาเลียดก็จะเอามือไป
ำไปจับเออของ
กอบอันนี้นะจับน้ำก็ถอยขยับไปอีก
เขาขยับไปอีก
อ๋อไปจับน้ำ
จับน้ำอ่ะหลวงปู่บอกกระมองตึกไว้ละ
น้ำมันก็ถอยออก
ถอยออก
มั้งปะกระมองตึกกระมองตึกก็คือหมายถึงเราจับน้ำเนี่ย
ใช่จับนะ ใช่
เออ
เออ
ใช่
แกก็ น้ำก็ขยับออกแค่นั่งอยู่ตั้งนานแต่เลียดเลยแกก็เตือนสนัยนะมุนแหเอา
เออ
เออ
ปลาไปด้วยก็เดินขึ้น หลวงปู่ก็พาเดินขึ้นไม่ได้โผล่ขึ้นนะเดินขึ้นก็
ไม่ได้พูด
เดินขึ้นน้ำเลย
ขึ้นมาปั๊บ เมื่อเดินขึ้น เดินขึ้นไปเรื่อยๆจนขึ้นฝั่งแต่เลียดแกสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อกี้มัน
เออ <laughs> เป็นโพรง
น้ำมันมีรูอยู่เปล่าแกก็โดดมุดลงไปอ้าวไม่มีแล้ว
อย่ากระรุ่งนะกระรุ่ง
อ่าท่านก็รู้อ่าคิดว่ามัน
อู้เก่งโน่
อ๋อ
เป็นอะไรมันเป็นถ้ำอ่านั่นแหละ นั่นแกก็โอ้นอนอพาไป
แสดง ให้เห็น
ท่านท่าน
แสดงให้
กับตา
แสดงให้เห็นเลย
แสดงให้เห็น
ให้เห็นอืม
หลังจากนั้นก็ขอเรียนวิชาทีนี้ตาเลียดแกก็ขอเรียนวิชาแกก็
โอ้ เออ
เออ
พาไปทางป่าช้าธโนเจียงพันธโนไอโทดำทงไปหมดป่าช้า
อืม
ไปก็นั่งตรงนั้นก็ ไม่ได้นั่งที่ก็ไม่ได้ไปถึงไอ้ไอ้ป่า แกก็พากลับมาเนาะ พามาก็ช่วงมานี่ฝนตกบิดเราโรงเรียนจ้ะฝนตก
เออ
แต่ฝนตกไม่เปียกนะแต่หลวงปู่ก็พาเดินแต่ตะเลียดมาไปนั่งอยู่ตรงศาลาแกโอ้ เพลงไม่น่าตึกอันนี้ขี้ออกบอกแกมีย่ำนี่นะ ตึกไอ้เราคนนะโอ้ตึกตึกแบงกี้เขาได้เป็นเงินนะนะตามจริงอ่ะมันจะมี ย่ำท่านอาจจะเปล่าๆนะไม่มีอะไรนะ
อืม
แต่พอไปนั่งบนศาลาก็ดึงออกมาปรากฏว่าเป็นแบงค์ใบร้อยเต็มใบร้อยสมัยก่อนเนาะสมัยท่านยังเด็กเล็กอยู่โอ้มันค่าเยอะนะเงินสิบยี่สิบบาทนะ
อืม ค่าเยอะ
อืม
ยี่สิบบาทเอง
เออเต็มอยู่แกก็ตากนั่นแหละพอตากเสร็จนั่งสูบบุหรี่สักหน่อยก็พากลับ
เต็มเลย
หลวงปู่สวงตากแตกแบงค์ร้อยเต็มเลย
มาเก็บเอานะ อ่าตากเต็มศาลาเรียนโรงเรียนเก่า
แต่ว่าเต็ม โอ
โอ้
อ่าแกก็พาเดินกลับมาบ้าน
้
ทิ้งไว้นั่นทิ้งแบงค์ร้อยไว้นั่นเลย
กลับ ทิ้งไว้นั่นน่ะมากลับแกก็มานอนเนาะตาเลียดแกก็นอนกับเมียอยู่ข้างในหลวงปู่ก็นอนในตรงชานตรงระเบียงทางกล้าวดีที่จับ
อู้โน
ก็นอนหลับทั้งท่ากรนตีตาเลียดคนก็อยากได้เงินอยู่ไหม
เกิน เอออยากได้เงิน
มันก็ย่องลงมาเนาะก็
เออ
เออ
ย่องเฉยหลวงปู่ก็ไม่พูดเนาะก็ย่อง มันก็มามาถึงศาลามา หาเงินไม่เห็นสักใบหนึ่ง
<laughs> หายไปหมดเลย
เออมันลมมันพัดปลิวพาทั่วจนไม่เห็นวะมันก็กลับพอเดินมากำลังจะขึ้นบันไดบ้าน <coughs> วันนั้นหลวงปู่แกแอมนะ
เออ
เออ
เอ้ยเยอะไอ้คันขี้นะ คันกี้นะคันกี้
<laughs> ของ อืมของ
ของฉันของฉัน
ของ
ของเขา
อ๋อของเขา
เออของเขาเอาทำไม
เงินของเขาคันกี้